เอ้โนทำได้โนปีนตรงนี้ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ
โนมาทำอะไร มาเล่นสนุกเหรอ
ค่ะ
มีตัวอะไรบ้างอ่ะ มีกระต่ายเหรอ แล้วก็มีอะไรตัวนู้นม้าลายเหรอ
กวาง
มีกวาง
โป
ไป ไปช่วยฮิปโปก่อนนะ เอาโนเอาสั่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเอาไปให้ตัวฮิปโปกินนะอ่าโนใส่เลย ตัวนู้นมันไม่อ้าปากอ่ะโนอ้าปากแค่ตัวนี้ให้ให้แค่ตัวนี้ก็ได้ ตัวนู้นมันไม่ยอมอ้าปาก โนต่อแถวนี้เลยไปจุดต่อไปเดินดีๆเดินบนท่อนไม้เนี่ย แล้วเดี๋ยวปีนขึ้นไปข้างบนนะตามเนี่ยตามพี่ก็ไปเลย นี่ไงพี่ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวโนทำตามนะ เอาขึ้นไปแล้ว เอาโนปีนขึ้นไปเลย เอาโนทำได้แล้วมาเร็ว เอาโนขึ้นได้แล้ว โนลงได้มาลงได้แล้วนะเฮ้โนทำได้แล้ว เอ้โนทำได้โนปีนตรงนี้ได้แล้ว
นะคะ ไปแปะที่ตัวยีราฟนะ ที่ลูกโป่งมันจะมีแม่เหล็กอยู่นะคะ
เอาไปติดที่ตัวยีราฟเลย นี่ต้องเอาตัวนี้เข้าไปอาติดแล้วโอเคเอาแครอทไปให้กินหน่อย เอาอันนี้เป็นบ้านกระต่ายโนเข้าไปกระต่ายมาเร็ว
ก็ไปเอากระต่ายออกมา
ไหนได้ยังโนจับกระต่ายมาแล้วเหรอโอเค
อีกรอยเท้าหนึ่งเป็นรอยเท้าของเสือที่จะให้เราเหยียบไปบนนี้นะ โอเคไหม
โอ้พี่เดินได้แล้ว โอเคไปแล้ว อาโนเดินตามรอยเท้าไปเลย โอเค
ต่อไปนะคะ ที่จะให้เราช่วยกันต่อจิ๊กซอว์ให้เป็นรูปพี่สิงโตนะ
เอาช่วยกันต่อแล้ว เริ่มจากขาก่อนนะ ไหนขาอยู่ไหนโอเคถูกแล้วต่อไปต้องเป็นอะไร ตัวเอาตัวมาเราช่วยกันหาตัวเลยทุกคน ทุกคนเอาตัวมา โอเคตัวมาแล้วถูกแล้ว
โอเค ตอนนี้แหละพี่สิงโตสมบูรณ์แล้ว
เอาช่วยกันแกะเชือกเร็ว สิงโตโดนกับดักอ่ะเราต้องช่วยกันแกะเลยนะ
เรียบร้อยแล้วเราไปรับของรางวัลกันเลยค่ะ มาเร็ว
เราได้รางวัลด้วยนะโน ตัวอะไร สิงโตเหรอตัวสิงโตเหรอเนี่ย เออเสือไม่ใช่สิงโตนะ มันเป็นเสือสีเหลืองเลยเนี่ยสวยไหม อ่ะบ๊ายบายเดี๋ยว บ๊ายบาย โอ้โดนโยนแล้วเพื่อน